สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการแก้ไขข้อความในกระทู้และการลบกระทู้ออกจากระบบนะครับ ซึ่งการทำงานทั้งสองนี้จะอนุญาตให้เฉพาะ สมาชิกที่เป็นคนดำเนินการสร้างกระทู้หรือว่าตั้งกระทู้นั้นขึ้นมา เป็นผู้ดำเนินการเพียงคนเดียวนะครับ ซึ่งการดำเนินการก็จะต้องเลือกกระทู้ที่ตนเองได้ทำการสร้างเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะปรากฏไอคอนทั้งการแก้ไขและการลบข้อความนะครับ ส่วนการแก้ไขก็ให้คลิกที่ปุ่มสัญลักษณ์รูปดินสอ ก็จะปรากฏข้อความเดิมภายในของเรานะครับ ให้เราทำการแก้ไข แล้วก็ให้เราคลิกปุ่มแสดงตัวอย่างข้อความก่อน เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับ หากเราไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมก็ให้คลิกปุ่มโพสต์ได้เลย ข้อความภายในกระทู้ของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นข้อความล่าสุดที่เราได้ทำการแก้ไขเอาไว้นะครับ ต่อไปเป็นการลบกระทู้ให้เราคลิกที่ปุ่มลบกระทู้ที่มีสัญลักษณ์รูปกากบาทได้เลย โดยเราสามารถระบุเหตุผลที่เราต้องการลบออกไปได้นะครับ เราคลิกปุ่มใช่ ระบบก็จะรายงานว่า ข้อความถูกลบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขและการลบกระทู้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ